อัญญา บอนสีสวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญา บอนสีใน EP ไม้กระถาง 6 นิ้วเช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแปลงไม้ ต้นแม่พันธุ์กระถาง 8 นิ้วที่เราทำกัน ตั้งแม่ไว้ เป็นไม้ที่แม่พันธุ์ไม้เลี้ยงนอกตู้นะครับ เพื่อให้เขาโดนแสงแดดค่อนข้างที่จะเยอะและจะได้สร้างหัวได้เร็วขึ้น การขยายพันธุ์ก็จะได้เร็วขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เพื่อพ่อแม่แข็งแรงนะครับ ต้นแม่แข็งแรง ต้นลูกที่ผ่ามาแล้วเขาก็จะมีความแข็งแรงของเขา ก็จะเริ่มมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงตอนโตนะครับ ช่วงนี้เพิ่งเริ่มจะมีแดดนะครับ เนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงไปสัก1อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ก็ความสวยงามของบอนสีก็จะเริ่มมาในช่วงนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่มีแดดเต็มวัน ก็เดี๋ยวพ่อค้าพาชมสักนิดนึงนะเป็นพันดาวนะครับ ตัวนี้เป็นพันดาว ความสวยๆกัดเม็ดสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นเทพนรสิงห์นะครับบอนสีฮกหลงมีกาบนะครับฮกหลงมีกาบเป็นเทพนรสิงห์พรหมพิมานก็กอใหญ่นะเหนือดวงความสวยๆนะครับพ่อค้าก็มีแบ่งบ้างทีละ1ต้น2ต้นนะครับ เนื่องจากต้นที่ผ่าไปก่อนหน้านี้ เขาก็ทยอยแตกหน่อออกมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยให้ได้ปลูกกนกมนตานะครับ เดี๋ยวถ้าเขาได้แดดเยอะๆสีเขาจะสด สีขาวกับสีชมพูก็จะตัดกันชัดเจนขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วมณีกัดหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ สีสันสดใสสดสวยนะครับ เพชรจอมทองนะครับ ก็จะสีสวยๆแบบนี้เลยครับ ถ้าเขาป้ายสวยๆสีสวยๆสำหรับเพชรจอมทองพญาขอมดำตัวนี้เป็นเทวกรรมรังรักนะครับ ป้ายใบใหญ่ๆนี้เป็นราหูอมจันทร์ตัวนี้ก็จะเป็นสาวขอนแก่นนะครับ สีวิเชียรมาศนะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวหลังจากที่เราตั้งแม่ไว้ถึงประมาณสักกุมภานะครับ น่าจะได้ผ่าทั้งหมดเนื่องจากปีนี้ว่าฤดูผ่า สั้นลงมาแล้วเหลือประมาณสัก1อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ หลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วหลังจากออกพรรษานะครับ ก็จะหยุดการผ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งแม่ยาวๆ จนถึงประมาณกุมภา กุมภามีนาเริ่มหมดหนาวก็จะได้เริ่มผ่า
ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจง เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่ 50 บาทเท่ากัน จะเหมากี่กระถางก็ได้ ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา 1-2 วัน ภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วัน หากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้ง สามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเพื่อให้ทางอัญญา บอนสีทำการติดต่อทวงถามเช็คหมายเลขพัสดุให้ หรือสามารถเช็คจากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ได้ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม มุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP แต่ละ EP จะมีลักษณะหน้าไม้จำนวนต้นจำนวนหน่อและราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นท่านต้องจดจำหมายเลข EP และวันที่เพื่อให้ได้บอนสีที่ตรงกับที่ยกในคลิป ส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้ง2ช่องทาง
สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางแรกครับ กระถางที่1เป็นมีชื่อว่าเมืองใหม่ เมืองใหม่ฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆใบกลมๆ เมืองใหม่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เมืองใหม่ ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ เมืองนครชุมหน้าไม้สวยๆครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองนครชุมฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เมืองนครชุมให้ไปที่ราคา90 บาทครับ นางสวาหะครับหลอดใหม่เขาได้แสงแล้วกัดสีมาสวยๆนางสวาหะฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับนางสวาหะให้ไปที่ราคา100 บาทครับ นางสวาหะกระถางที่2ครับฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถางเช่นกันนะครับนางสวาหะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับนางสวาหะให้ไปที่ราคา100 บาทครับ สาวนครชัยศรี ฟอร์ม2ต้นในกระถางสาวนครชัยศรีใบหนาๆแบบนี้ ฟอร์มสวยๆวันนี้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับสาวนครชัยศรีให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ดาราพันธ์ วันกาบนะครับดาราพันธ์ เดี๋ยวเขาได้แสงนะครับเขาจะกัดสีออกโทนขาวขึ้นมานิดนึง ขาวๆประมาณนี้นะครับ ดาราพันธ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับดาราพันธ์ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ถาดบางแก้ววันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับ2ต้นต้นเล็กกับต้นโตนะครับต้นเล็กอยู่ด้านล่างต้นโต ถาดบางแก้วกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับถาดบางแก้วให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พริกกับเกลือครับฟอร์มสวยๆฟอร์มโตๆแบบนี้ พริกกับเกลือ2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพริกกับเกลือให้ไปที่ราคา 90 บาทครับใบกลมๆเม็ดสวยๆหงส์ดรุณฟอร์มโตๆนะครับ2ต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆกัดสีมาเกือบทุกใบแล้ว หลังจากนี้หลอดใหม่ของเขานะครับก็จะกัดสีออกมาเลย หงส์ดรุณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์มสวยๆให้ไปที่ราคา130 บาทครับ รัศมีเงินฟอร์มสวยๆ2ต้นในกระถางนะครับเริ่มจะหมดรุ่นแล้วนะครับรัศมีเงินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับ กระถางที่1 100 บาทครับ รัศมีเงินกระถางที่2ครับฟอร์มสวยๆฟอร์มโตๆทุกใบหลอดใหม่กำลังกลางรัศมีเงินกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับรัศมีเงินกระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์มสูงๆแบบนี้ ไก่ตัวงามครับฟอร์มกอสวยๆ3ต้น เป็น4ต้นนะครับ4ต้นในกระถางฟอร์มกอ ไก่ตัวงามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับไก่ตัวงามให้ไปที่ราคา100 บาทครับ หงสุวรรณฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อนะครับ หงสุวรรณฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อหงสุวรรณกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ หงสุวรรณ กระถางที่2กระถางนี้ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับหงสุวรรณ2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา80 บาทครับ สิริพรครับเป็นบอนสีที่พามาจากชัยชนครับ เขาก็จะแผงมาเป็นสีแดงทั้งใบนะครับ สิริพรฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา80 บาทครับ สิริพรให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เงินแสนฟอร์ม2ต้น ในกระถาง เงินแสนฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับเงินแสนให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เงินแสนกระถางที่2ครับกระถางนี้ออกจะเป็นเงินแสนลุ้นนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา70 บาทครับเงินแสนลุ้นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับความสวยๆใบหนาๆ2ต้นในกระถาง เงินแสนกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันนะครับเงินแสนกระถางที่3กระถางนี้ให้ไปที่ราคา60 บาทครับ เงินแสนกระถางที่3ไปที่ราคา60 บาทครับ ซับพนมครับเป็นซับพนมใบยาวนะครับ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง
ทับพนมใบยาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับทับพนมใบยาวให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ เพชรมณฑล เพชรมณฑลฟอร์มสองต้นในกระถาง เริ่มกัดสีสวยๆนะครับ เพชรมณฑลกระถางนี้หลอดใหม่เขาก็กัดสวย เพชรมณฑลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเพชรมณฑลให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ทองประกายแสดนะครับ สีกัดสีออกก็จะเริ่มทยอยออกเป็นสีทองทองแบบนี้ ทองประกายแสด ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ทองประกายแสดให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สิริโชควันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะครับ ฟอร์มสวยๆสิริโชคกัดสี แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูสีของเขาเต็มๆแต่ละใบ ตอดใบออกมาก็จะสีแบบนี้นะครับ สดๆ สิริโชคกระถางนี้มี2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับสิริโชคให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สิริโชคกระถางที่2ความสวยๆกัดสีสวยๆนะครับ สิริโชคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับสิริโชคกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ราหูอมจันทร์ครับกัดสีมาแล้วสวยๆนะครับ อายุเยอะเขาก็จะกัดสีมาส่วนหนึ่งแล้วก็ ได้แดดเต็มวันเขาก็จะกัดสีสวยๆเช่นกัน สีสด ราหูอมจันทร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับราหูอมจันทร์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ รักเอยนะครับ รักเอยป้ายเริ่มป้ายสวยมาแล้ว รักเอยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ รักเอยให้ไปที่ราคา 70 บาทครับกระถางที่1รักเอยกระถางที่2ครับความสวยๆเช่นกัน รักเอยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับรักเอยให้ไปที่ราคา 90 บาท สีนี้คือได้แดดดีนะครับสีนี้คือแดดไม่ค่อยดีแต่เขาพยายามป้าย รักเอยให้ไปที่ราคา 90 บาทครับกระถางที่2กระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับชื่อพนมไพรนะครับตั้งชื่อลอยไว้ พนมไพรกระถางนี้เป็นใบไผ่ เม็ดสวยๆนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับพนมไพรให้ไปที่ราคา 120 บาทครับมี3ต้นในกระถาง นารีสยามวันนี้มีมาแบ่ง2กระถาง กระถางที่1นารีสยามบอนกาบกาบสวยๆกาบไม่หลุด เดี๋ยวเขาจะกัดสีชมพูมาแบบนี้ นารีสยามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกระถางที่1ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับนารีสยาม กระถางนี้แผง1ต้นนะครับแผงเป็นดอก ใบ
โชว์เป็นไม้โชว์กระดูกแบบนี้ นารีสยามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ นารีสยามให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ กระถางที่2พันดาวกัดสีสวยๆ2ต้นในกระถางพันดาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาท พันดาวให้ไปที่ราคา100 บาทครับ มงคลทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง สีสวยๆแบบนี้นะครับ สีชมพู สีชมพูอมขาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ มงคลทรัพย์ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ แสนรักครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางหอดใหม่ค่ะ เขากำลังกัดสี แสนรักกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ เจ้ากรุงอังวะฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับ สีสวยๆ ฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเจ้ากรุงอังวะให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เพชรบ้านปทุมฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆหนึ่งต้นในกระถางถ้าหนึ่งต้นนี้ก็จะโตแบบนี้นะครับ แต่ถ้าฟอร์มคู่ก็จะโตช้านิดนึง เพชรบ้านปทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเพชรบ้านปทุมให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เล่าปีฟอร์มหนึ่งต้นกับสี่หน่อในกระถางนะครับเล่าปีนี้จะแตกกอเร็วนะครับ แตกหน่อเร็วฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆแบบนี้นะครับ ใบเขา เล่าปีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเล่าปีให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ชมพูทวีปป้ายน้อยครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 60 บาทครับชมพูทวีปป้ายน้อยให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ สาลิกาลิ้นทองฟอร์มสองต้นในกระถาง สาลิกาลิ้นทองฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสาลิกาลิ้นทองให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เป่าบุญจิ้นฟอร์มสองต้นในกระถางครับฟอร์มสวยๆฟอร์มโตๆนี้เป่าบุญจิ้น กระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเป่าบุญจิ้นให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกระถางที่หนึ่ง เป่าบุญจิ้นกระถางที่สองครับ เป่าบุญจิ้นกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ฟอร์มโตๆนั้นยืดสุดแขนนะครับ สูงแบบนี้เลย กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเปาบุญจิ้นกระถางที่2ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มณีจันทร์ฟอร์มสวยๆนะครับ หลอดใหม่มา หน่อเข้ามาสวยๆนะครับป้ายมาตั้งแต่แรกเกิดเลยหน่อของเขา มณีจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับมณีจันทร์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มณีจันทร์กระถางที่2ครับ มณีจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา
50 บาทครับ มณีจันทร์สายลุ้นให้ไปที่ราคา 50 บาทครับ จังหวัดระยองป้ายครับป้ายสวยๆ ตัดใหม่เขาก็จะเริ่มทยอยป้ายมาสวยๆ จังหวัดระยองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ จังหวัดระยองให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพญานาคราชฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนะครับฟอร์มสวยๆหน้าไม้กัดสีมาแล้วสวยๆกระถางนี้พญานาคราช พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับพญานาคราชหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ ละอองทรายฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ละอองทรายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 70 บาทครับละอองทราย รัตนรุ่งเรืองสายลุ้นนะครับ รัตนรุ่งเรืองลุ้น กระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา 50 บาทครับ รัตนรุ่งเรืองให้ไปที่ราคา 50 บาทครับกำปั่นทอง ฟอร์มสองต้นในกระถางกำปั่นทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับกำปั่นทองให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สุรเสนฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับ ถ้าได้แดด ช่วงนี้แดดเต็มวันก็จะสีแบบนี้นะครับ สีออกโทนส้มๆสุรเสนกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ สุรเสนให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เมืองกาญนะครับ กระถางนี้เมืองกาญสองต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เมืองกาญจนบุรีให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สองฝั่งโขง สองฝั่งโขงฟอร์มสองต้นในกระถาง สองฝั่งโขงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สองฝั่งโขงกระถางที่ 2 ครับ ความสองต้นในกระถางเช่นกันสองฝั่งโขงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสองฝั่งโขงกระถางที่ 2 80 บาทครับ มากันตะกะ กอสวยๆนะครับ มีทั้งหมด 2 ต้นกับ 3 หน่อ มากันตะกะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับมากันตะกะไปที่ราคา 90 บาทครับ มากันตะกะกระถางที่ 2 ครับ ฟอร์ม 1 ต้นกับ 4 หน่อ 1 ต้นกับ 4 หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางนี้เป็นลูกไม้บอนกาบนะครับดังที่สวยแบบนี้ กระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคา 120 บาทครับ ลูกไม้บอนกาบ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ กระถางที่สองกระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับ ฟอร์มดกๆฟอร์มกอสองต้นในกระถางเป็นลูกไม้ ลูกไม้กระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่สองให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ลูกไม้กระถางที่สามครับ ใบไผ่ใบหอก ใบไผ่ยาวๆแบบนี้ ปลูกไหนสายพันธุ์ในกระถางเพื่อให้เป็นฟอร์มกอนะครับ ลูกไม้ ใบไผ่กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ กวนอิมฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อกับสองต้นกับหนึ่งหน่อ กวนอิมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เจ้าฟ้ากุ้งฟอร์มสวยๆหนึ่งต้นในกระถางนะครับ เจ้าฟ้ากุ้งหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ เจ้าฟ้ากุ้งหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ วิจิตรจินดา วิจิตรจินดาครับไม่ป้ายนะครับ กัดสีสวยๆโชว์กระดูกเป็นไม้โชว์กระดูกแบบนี้ วิจิตรจินดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับวิจิตรจินดาให้ไปที่ราคา 70 บาทเป็นกอแล้วนะครับ วิมานชมพูฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง วิมานชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ พระโมคคัลลานะครับสองต้นในกระถาง กัดสีสวยๆมาแล้วนะครับใบยาวๆบนกาดสีสวยๆพระโมคคัลลานะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับพระโมคคัลลานะให้ไปที่ราคา 90 บาทครับสมประสงค์ กัดสีสวยๆนะครับ สีชมพูแบบนี้ สมประสงค์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ น่าจะเหลือแค่นี้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้ สมประสงค์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สุโขทัยฟอร์มกอนะครับสองต้นกับสองหนอ สุโขทัยฟอร์มกอกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ สุโขทัยฟอร์มกอให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ หริพุนชัยครับ ฟอร์มหนึ่งต้นกับ สามหน่อ หนึ่งต้นกับสองหน่อนะครับหริพุนชัยฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อกระถางนี้ ใบยาวๆสวยๆกัดสีสวยๆด้วยนะครับ น้ำตาลเข้มๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับหริพุนชัยให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนแก่น ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางเศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางที่ 2 ครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เศรษฐีเมืองขอนแก่นกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สุวรรณภูมิเป็นไม้โทนออกน้ำตาลครับ ใบมันแบบนี้สองต้นในกระถางสุวรรณภูมิกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ สุวรรณภูมิให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ กระถางนี้เมืองชิมพีฟอร์มสองต้นในกระถางเมืองชิมพีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ขุนสุภาฟอร์มสองต้นในกระถางสวยๆแล้วก็มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อ กำลังกัดสีชมพูขุนสุภากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ตุ๊กแกก้านดำวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถาง กระถางที่ 1 กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ตุ๊กแกก้านดำให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ตุ๊กแกก้านดำฟอร์มโตนะครับ กระถางที่ 2 ฟอร์มโตสูงแบบนี้แล้วนะครับ ตุ๊กแกก้านดำกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ กระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ นางรากสดเทวีป้ายสวยๆป้ายชัดๆ แบบนี้ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ นางรากสดเทวีให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ
100 บาทครับ ขุนสุภาให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เจ้าพญานาหมื่นฟอร์มสองต้นในกระถางเจ้าพญานาหมื่นได้แดดก็จะกัดสีแบบนี้นะครับ เกือบทุกสายพันธุ์นะครับ ที่เป็นบอนสีนะครับ ถ้าได้แดดยาวๆตลอดทั้งวันก็จะกัดสีสวยขึ้น เจ้าพญานาหมื่นกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ เจ้าพญานาหมื่นให้ไปที่ราคา 60 บาทครับ วันศุกร์ครับเริ่มกัดสีมาเช่นกันครับสำหรับหลอดใหม่ วันศุกร์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ วันศุกร์ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ เรียกทรัพย์วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับ เรียกทรัพย์กระถางนี้มี 2 ต้นพ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ เรียกทรัพย์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ฮองเฮาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฮองเฮาให้ไปที่ราคา 80 บาทครับสำหรับคลิปนี้พ่อค้าก็ได้นำเสนอครบ 60 กระถางนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างงั้นขอพ่อค้าขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ